สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ชิตากะสิอ่ะ อ่ามาทายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามีปลาสงวนหรือมีปลาอหย่างเนาะค่ะ อ่า อ่าตอนนี้แม่ชิตาสิอ่าไปเบิ่งปลาซ่าปลาปลาช้าเก่าเนาะจ้ะเนาะ กาผู้ใดอยากเบิ่งหรืออีหยังกะมาติดตามแม่ชิตาเลยเนาะมื้อนี้แม่ชิตาสิเขาป่าช้าเก่าเนาะจ้ะเนาะกะไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุณบิดรมารดาปกปักรักษาเนาะจ้ะเนาะคุ้มครองแม่ชิตาแคล้วคลาดปลอดภัยจากจากสัตว์ร้ายหรือ ภูตผีปีศาจหรือว่าคนบ่หวังดีเนาะจ้ะเนาะ อ่าก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่า อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะไม่ว่าสิเป็นอ่าประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะอาจารย์เข้าไปสู่ อ่า ป่าช้าเก่าเนาะจ้ะเนาะเขา อ่ามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าแม่ชิตาสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะกับไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดรมารดา อ่า คุณครูบาอาจารย์ หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาณที่นี้ หรือเจ้าที่เจ้าทางกายแม่ชิตากะไหว้แล้วเนาะค่ะเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอะ อะ อาจสิเป็นฟันของคนเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นฟันของคนเนาะค่ะเนาะ ขอโทษด้วยค่ะแม่ชิตาอาจ บ่ได้บ่ได้ก้าวก่ายเนาะแม่ชิตาแม่ชิตาก็บ่อยากจับเนาะจ้ะอาจจะเป็นฟันของคนเนาะค่ะ ของบรรพบุรุษที่ว่าเขาเจ้าแบบสุสานเนาะค่ะเนาะ ให้แม่ชิตาสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะก็บ่ได้ลบหลู่นะจ๊ะเนาะแค่เขามาเบิ่งว่า อ่าถ้าทอดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าผู้ใดอ่ะ จิตบ่แข็งหรือว่าอีหยังก็อย่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่า อาจสิแบบ เพราะแม่ชิตาก็บ่ได้ถ่ายทอดอีหยังเนาะ แม่ชิตาอยากแค่ มาดูเนาะบรรพบุรุษเพิ่นเนาะเพิ่นก็ดีเนาะค่ะเนาะบรรพบุรุษของ ของเฮาเพิ่นก็อยู่แบบ อ่าสมถะเนาะค่ะเนาะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะเด้อ ลูกบ่ได้บ่ลบหลู่เด้อค่ะเด้อลูกมาถ่ายคลิปขอให้คลิปลูก ปังๆเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ก่อนเพิ่นกะจะบ่มีอ่ะ ที่เผาเพิ่นเนาะเพิ่นกะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาบ่ได้ลบหลู่แม่ชิตาสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง อ่าลูกบ่ได้บ่ลบหลู่เด้อจ้ะเด้อคุณบิดรมารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ไม่ว่าภูตผีปีศาจหรือสัตว์ร้ายอย่าได้มากำกายลูกเด้อค่ะเด้อ ลูกมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งให้คลิปลูกปังๆเนาะค่ะเนาะ อ่ามาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลูกก็บ่ได้ตั้งใจมาลบหลู่หรอกค่ะลูกจะมาถ่ายให้เบิ่งว่า ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ เพิ่นก็จะเป็นอ่ะ เพิ่นอยู่เนาะสมัยก่อนเพิ่นก็จะบ่อ่ะ เพิ่นก็จะบ่มีอ่ะคือว่า อาจจะบ่มีที่เผาหรือว่าจังใดก็จังสี่เนาะค่ะ อีพ่ออีแม่กับเผาแบบนี้เนาะค่ะเนาะอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่ของเมชิตาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเมชิตาก็บ่บ่บ่ลบหลู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เมชิตาก็เป็นลูกหลานเพิ่นเพิ่นก็ต้องให้อภัยเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะนี่ สาธุเด้อผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่ผู้ขามาถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดรมารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านี่ขอให้คุ้มครองพยันอันตรายกับลูกเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะเนาะ มิชิตากสิมาคนเดียวเนาะค่ะเนาะกสิวายเพิ่นเนาะค่ะ อาสิโดนแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันโดนแล้วนะบรรพบุรุษบรรพบุรุษของเราเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ มิชิตาก็ไม่ทายให้เบิ่งเนาะค่ะ เมเมชิตาก็จะเป็นผู้หญิงคนคนเดียวเนาะค่ะเนาะเป็นผู้หญิงที่ว่าลำบากเนาะค่ะเนาะ ลำบาก ลำบากแต่พ่อแต่แม่ค่ะ อ่าลำบากคักเนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากเว่าค่ะแต่ความลำบากมันมีหลายเนาะค่ะเนาะ ความลำบากมันมีหลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีจริงหรือว่า เพิ่นมีจริงหรือว่าจังใดก็สิดลบันดาลให้มีชิตาอาถูกเลขถูกหวยเนาะค่ะเนาะก็สิมาให้เพิ่นกินหรือว่า อ่าให้เพิ่นไปอ่าพูดไปเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นปราสาทเก่า แต่ดึกดำบรรพ์เนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เพิ่นก็จะอ่า มีเม่นมีหยังเผานะคะเนาะก็จะเก็บอ่ะกระดูกของคุณบิดรมารดาไปไปฝังในที่ที่ว่าเหมาะสมนะคะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะนี่ นี่ นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ กามาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าอ่ะ ว่าจะเฮ็ดซี่เพราะว่ามิชิตาก็อยู่บ้านนอก ตั้งแต่หนองบัวลำภูก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คุณบิดรมารดาเพิ่นก็จะเผาแบบ บ้านเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็จะเผาแบบว่าอ่ะ เผาแบบว่าอ่ะบ่มีเมรุบ่มีหยังเนาะค่ะสมัยก่อนเนาะค่ะก็จะเผาแบบนี้แบบก็เขาเก็บกระดูกไปไหว้ไปกราบเนาะค่ะเนาะ ไปไหว้ไปกราบเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ หนูไม่ได้มาลบหลู่เด้อค่ะหนูหนูมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณปู่คุณย่าที่ว่าอ่ะ เพิ่นสถิตในที่นี้เนาะเพิ่นก็ต้องให้อภัยหนูเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะหนูจะมาถ่ายขอให้คลิปลูกปังๆเนาะค่ะเนาะนี่เห็นปะ อาจจะเป็นหลุมเพิ่นเออบรรพบุรุษเพิ่นเนาะค่ะเนาะให้หนูไปถ่ายเนาะค่ะเนาะ ป้าหนูมาดีคุณบิดรมารดาตบปกปักรักษาเนาะ ก็จะเป็นหลุมอ่าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะหลุมที่ว่า อ่าฝังศพเพิ่นหรือว่าจังไดเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ เนาะค่ะเนาะ จะไม่มีใครมาถ่าย เพราะว่าหนึ่งกระเต่าก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้หน้ากับบ่มีว่าจะทำ YouTube คือเมชิตาเนาะค่ะเมชิตาก็มาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายทอด ให้คลิปเมชิตาปังๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพิ่นว่า ถ้าลงลงไปนี่อ่าเพิ่นว่าให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเมชิตาก็ไหว้เนาะค่ะเนาะเจ้าที่เจ้าทางเมชิตาบ่ได้ลบหลู่เนาะค่ะเนาะ ก็ก็ไหว้เพิ่นเพิ่นเบิดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มาลบหลู่ค่ะไทยพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เมชิตาอาไหว้ถึง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดรมารดา ปกปักรักษาเมชิตาเนาะค่ะเนาะค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวง อ่าพวกสัมภเวสีหรือสัตว์ร้ายอย่าได้มาก้ำกายเนาะค่ะเนาะ เนาะเมชิตาสิไหวเบิดเนาะค่ะเนาะ อ่า คลิปนี้กะไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งให้เมชิตาด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทางคนเก่าคนใหม่ ที่มาติดตามเมชิตาเนาะค่ะเนาะ อ่า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะโรคร้ายโควิดก็อย่าได้มากำกายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ อ่าให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำเลยรวย ขอกลางเข้ามาสวัสดีจ้า